สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำที่ดินแปลงเล็กนะครับ พร้อมปลูกสร้างเลยครับผมขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ ถมเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แปลงนี้ ตัวที่ดินอยู่แก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีครับผม ราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมโฉนดครุฑแดงครับผม ตัวที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกำลังสวยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ที่ดินถมสูงกว่าถนนนะครับผมน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ สำหรับชอบปลูกบ้านแปลงเล็กขนาดกำลังพอเหมาะครับผมปลูกบ้านพักอยู่อาศัย ใกล้น้ำตกนะครับ ดินดีมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ติดถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตรนะครับผม ไม่ไกลจากถนนหลักนะครับ เข้าซอยมานิดเดียวครับผม พิกัดที่ดินตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัด สระบุรีครับผม ใกล้สถานที่สำคัญต่างๆ เช่นวัดเขาสองกล้องนะครับ แค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขับรถมาจากที่ดิน เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับผม ชั่วโมงเดียวก็ถึงนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาให้พร้อมเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะผมไม่เปี่ยวไม่ร้างนะครับ แต่บรรยากาศมีความสงบนะครับ ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับผม ขายราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับผม ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้านะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวันจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ